สวัสดีด้วยเหรอคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนช่องผอ.โจ้ CHANNEL นะครับ ครับวันนี้นะครับก็
ลงไปกดแปลง
เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราได้มีการ ทำนาหยอดนะครับ โดยใช้เครื่องหยอดเมล็ดข้าวของคูโบต้านะครับ เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ เขียวเต็มทุ่งนาเนี่ยนะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ เป็นแถวเป็นแนวให้ดูให้ชัดนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างสวยงามนะครับ ก็
ระยะห่างประมาณ30 เซน
นี่ก็เป็น ผลผลิต นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ระยะห่างประมาณ30เซน
ระยะห่าง 30 เซนนะครับ ลองทางวันนี้มีพิธีกร
ไม่ได้พิธีกรค่ะเข้ากล้องเฉยๆ
ของเรานะฮะ อ๋อครับผมช่วยอธิบาย นะอีกตัวหนึ่งนะที่เห็นนั่นคือเจ้าด่างนะครับ วันนี้ก็มาออกกล้องด้วยนะครับครับลองช่วยอธิบายนะครับว่าที่นาแปลงนี้นะครับ เรามีการหยอดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หยอดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เราหยอดตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาตอนนี้ก็ครบ2 สัปดาห์นะคะ
ครับ
งอกข้าวงอกสม่ำเสมอดีมาก
เดี๋ยวช่วยเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เสียงอาจจะไม่ได้ยินเข้ากล้องนะครับ
ตัวเองพูดเองเลยเขาจะพูดประกอบเฉยๆข้าวงอกดี
ครับ นี่ก็ เอาเรามาดูนะครับ ดูว่าเอาให้ชัดๆนะครับว่า มันขึ้นยังไงฮะ มันเป็นแนวเป็นแถว นะครับ เนี่ยครับ
ความสูง
ความสูงตอนนี้ประมาณกี่เซนนะ
คืบหนึ่งกี่เซน
คืบหนึ่งเอ๊ะนาแปลงเนี้ยเรามีการใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ตอนเตรียมดินใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย
โอ
ปุ๋ยค้อกปุ๋ยขี้ควาย
คอกขี้ควายนะครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ใช้
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช้
ยาฆ่าหญ้านี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็น
นี่ค่ะอัตราการงอกซูมมาได้นะคะ
อินทรีย์แท้ๆนะครับ นะ ฮะ
นี่ค่ะงอก
โอ้ไหนเดี๋ยวนะครับได้โค้ดให้ดูโอ้เนี่ยนะครับ
ประมาณ
ท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะครับงอก
นี่ คือข้าวที่งอกสม่ำเสมอดีมาก
นี่คือข้าวที่งอกนะครับ
ความสูงประมาณคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งได้นะครับ
2 สัปดาห์งอกดี
ครับผม นะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับในการทำนานะครับ เราลองมาหาวิธีการ
เดี๋ยวเดิน
ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ มาใช้ในการทำนาให้
จริงต้องเดินไปดู
ได้ผลผลิต มากขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ ต้นทุนเมล็ดข้าวนะครับ ซึ่งถ้าเราหว่านเนี่ยมันต้องใช้ ถ้าหว่านเนี่ยตรงนี้ใช้ประมาณกี่เม็ดข้าวกิโลฮะ
2 ไร่ก็ประมาณ
นะฮะดูนะครับนี่ประมาณ2 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ประมาณ 6 โมงเย็นครึ่ง นะครับ ก็
สำรวจแปลง
คือในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมานี่ก็จะมีฝนตกมานะครับก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับที่นาแปลงนี้ นะครับ แล้วก็แต่วันนี้ไม่ตกฮะทำท่าจะตกแต่ไม่ตก นะครับเรา สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ ให้ทุกท่าน ได้ เห็นนะครับหลังจากที่หยอดไปได้1 อาทิตย์นะครับก็ ถ้าท่านจำได้ก็คือก็จะมี ต้นข้าวนะครับโผล่ ขึ้นมาให้เห็นนะเป็นแนว นะครับแต่พอผ่านมา2 อาทิตย์นะครับวันนี้ เราก็ให้ทุกท่านมาติดตามนะครับ ผลงานผลผลิตนะครับเราจะอัปเดต ให้ทุกท่านเห็นทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อ ที่หลายๆท่านนะครับ ที่คิดที่อยากจะเปลี่ยนรูปแบบการทำนานะครับมาเป็นนาหยอดนะครับก็น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่ น่าสนใจทีเดียวครับ
มาเรียนรู้พร้อมๆกัน
มาเรียนรู้กันครับเราก็ลองผิดลองถูกด้วยกันนะครับเอ๊ะถ้าพูดถึงเรื่องนาหยอดเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีปัญหา เรื่องหญ้าเรื่องอะไรขึ้นมานี่ เอ๊ะเราจะทำยังไงฮะเนี่ย
ตอนนี้วางแผนว่าจะใช้วิธีธรรมชาติค่ะใช้น้ำ
เราจะใช้วิธีธรรมชาติในการแก้ปัญหาใช้น้ำนะครับเพราะนาตรงนี้เป็นนาอะไรนาลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นนาลุ่มนะครับ
กับอันที่สองคืออาจจะใช้แรงงานคนในการถอนหญ้าถ้า
ครับ ก็คงยังจำเป็นต้องใช้แรงงานคนนะครับมาช่วยนะครับ
เนื่องจากเราไม่ใช้สารเคมี
ในการถอนหญ้านะครับแต่จะ ใช้ไม่ใช้สารเคมีเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่า เราคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาช่วยกันนะครับ ทำยังไงให้ปูให้ปลา นะครับให้กบนะครับมี ที่อยู่นะครับสามารถจะเผยแพร่ พันธุ์ได้นะครับ อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เราโหยหาเราหวน ถึงอดีตนะครับที่เราเคยได้ยินคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะครับก็ เราอยากเห็นเช่นนั้นอีกนะครับใน บ้านเมืองของเราในประเทศของเรานะครับเราจะต้องเป็น อู่ข้าวอู่น้ำของโลก นะครับในยุคของโควิด -19 นะครับ นะฮะความมั่นคงทางอาหารมันต้องเกิดขึ้นนะครับ นะครับช่วยเดินมานะครับมาอธิบายตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงท้ายของ ของวันนี้นะครับแล้วนะครับในการนำเสนอนะครับ แต่ก็จะให้ท่านได้เห็นหลาย ๆ แง่มุมนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำขังอยู่นิดหนึ่งนะฮะนะครับ จากการที่ฝนตก นะครับ แต่ผมนี่สังเกตฮะมันเป็นแนวดีมากเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ท่านครับมาดูกันนะครับ โอ้โหนะครับ วิวสวยงามนะครับ วันนี้ ก็
วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยรอ
นะครับเดี๋ยวเรา ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ เราจะ มีมาให้ท่านได้ชมได้ติดตามกันนะครับ เป็นแฟนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่องผอ.โจ้ Channel นะครับ เราพยายามนำสิ่งดีๆ มานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับ ก็คงจะ จากกันไป ในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับโบกมือให้ผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับ